ดาวเทียมจีน สำรวจโลกอวกาศ จีนคิดใหญ่ “เพื่อชาวโลก” คิดเกินแข่งขันกับตะวันตก การพัฒนากิจการอวกาศ จีนได้ส่งดาวเทียม"เชวี่ยเฉียวสอง" เข้าสู่วงโคจรโลกดวงจันทร์ พร้อมกับปล่อยดาวเทียมดวงเล็กอีกสองดวง โคจรรอบดวงจันทร์ ทำหน้าที่เป็นดาวเทียมดวงจันทร์ สำหรับประสานการทำงานกับยานสำรวจฉางเอ๋อ และยังส่งดาวเทียม"เชวี่ยเฉียวสาม" ขึ้นสู่วงโคจรโลกดาวศุกร์และโลกดาวอังคาร โดยดาวเทียมชุด"เชวี่ยเฉียว" จะทำหน้าที่รองรับการพัฒนากิจกรรมสำรวจระบบสุริยะต่อไป ซึ่งในนั้นจะมีการพัฒนาดวงจันทร์และดาวอังคารอย่างเป็นล่ำเป็นสัน สำหรับการใช้ประโยชน์ในวัตถุดิบและสินแร่ที่จำเป็น แต่ไม่มีหรือมีน้อยบนโลก อย่างเช่นธาตุฮีเลียมสาม ที่จะใช้สำหรับการผลิตกระแสไฟฟ้าจากโรงงานนิวเคลียร์ฟิวชั่น ที่จีนตั้งเป้าไว้ว่าจะทำสำเร็จได้ภายในปี สองพันสี่สิบเก้า ปณิธานรูปธรรมของจีนก็คือเสาะแสวงช่องทางพัฒนาตัวเองให้ใหญ่ยิ่งแข็งแกร่ง เป็นที่พึ่งพิงได้ของมวลหมู่มนุษย์อย่างไม่หยุดยั้ง โดยจีนยึดหลักการชัดเจนว่าการสำรวจอวกาศและดวงดาวเป็นภารกิจร่วมกันของมวลมนุษยชาติ จะต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่าย จะทำคนเดียวไม่ได้ แต่จีนก็จะไม่รอใครเหมือนกัน ทำอะไรได้ก่อนก็ต้องทำ เพราะโอกาสมักจะเป็นของผู้ที่พร้อมกว่าเสมอ จับทางจีน สันติตั้งระพีภากร คิดเกินแข่งขัน ภูมิปัญญาจีนยุคใหม่ สะท้อนผ่านวิธีคิดของพรรคคอมมิวนิสต์จีน ตั้งอยู่บนฐานของการมุ่งมั่น สู่การก้าวขึ้นสู่ความเป็นยอดของอารยธรรมมนุษย์ ด้วยเอกลักษณ์ของความเป็นจีน สืบต่อจากอดีตกาล ห้าพัน ปี ดูกรณีการพัฒนากิจการอวกาศ บัดนี้จีนได้ก้าวมาถึงขั้นการสร้างโครงสร้างพื้นฐานบนอวกาศ เพื่อบุกเบิกไปสู่การสำรวจระบบสุริยะทั้งระบบต่อไป โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมา ได้ส่งดาวเทียมเชี่ยเฉียวสองเข้าสู่วงโคจรโลกดวงจันทร์ พร้อมกับปล่อยดาวเทียมดวงเล็กอีกสองดวง โคจรรอบดวงจันทร์ ทำหน้าที่เป็นดาวเทียมดวงจันทร์ สำหรับประสานการทำงานกับยานสำรวจฉางเอ๋อที่จะทยอยกันติดตามมาเป็นระลอกระลอก รวมทั้งการจัดตั้งสถานีปฏิบัติการบนดวงจันทร์ รองรับการมาถึงของนักบินอวกาศจีนและนานาชาติในอนาคตอันใกล้นี้ ทั้งนี้ในระหว่างนี้ จีนจะยังส่งดาวเทียมเชี่ยเฉียวสามขึ้นสู่วงโคจรโลกดาวศุกร์และโลกดาวอังคาร ทำให้ดาวเทียมชุดเชี่ยเฉียวถักทอกันเข้า เป็นโครงข่ายสื่อสารในระบบสุริยะที่จะทำหน้าที่รองรับการพัฒนากิจกรรมสำรวจระบบสุริยะในระยะยาวต่อไป ซึ่งในนั้นจะมีการพัฒนาดวงจันทร์และดาวอังคารอย่างเป็นล่ำเป็นสันสำหรับการใช้ประโยชน์ในวัตถุดิบและสินแร่ที่จำเป็น แต่ไม่มีหรือมีน้อยบนโลก อย่างเช่นธาตุฮีเลียมสามที่จะใช้สำหรับการผลิตกระแสไฟฟ้าจากโรงงานนิวเคลียร์ฟิวชั่นที่จีนตั้งเป้าไว้ว่าจะทำสำเร็จได้ภายในปี สองพันสี่สิบเก้า โดยภาพรวมแล้ว จีนตั้งเป้าสร้างชาติให้เจริญรุ่งเรือง นำโลกไปสู่อนาคต ด้วยคำนึงถึงรากฐานความพร้อมของตัวเอง ในท่ามกลางมวลมนุษย์ด้วยกัน แล้วตั้งปณิธานแน่วแน่ว่าจะต้องเดินหน้าลุยฝ่าอุปสรรคปัญหาไปให้ได้ ดังนั้นการพัฒนาประเทศจีนจึงไม่ได้แยกออกจากการสร้างอนาคตร่วมกันกับมวลมนุษย์ทั้งโลก ดังเช่นในโครงการสำรวจดวงจันทร์ จีนก็ยินดีเปิดกว้าง รับความร่วมมือกับนานาชาติ รวมทั้งการใช้ดาวเทียม สื่อสารเชี่ยเฉียว โดยจีนยึดหลักการชัดเจนว่า การสำรวจอวกาศและดวงดาว เป็นภารกิจร่วมกันของมวลมนุษยชาติ จะต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่าย จะทำคนเดียวไม่ได้ แต่จีนก็จะไม่รอใครเหมือนกัน ทำอะไรได้ก่อนก็ต้องทำ เพราะโอกาสมักจะเป็นของผู้ที่พร้อมกว่าเสมอ ปณิธานรูปธรรมของจีนก็คือ มุ่งหน้าสู่ดวงดารา และทะเลมหาสมุทร เสาะแสวงช่องทางพัฒนาตัวเองให้ใหญ่ยิ่งแข็งแกร่ง เป็นที่พึ่งพิงได้ของมวลหมู่มนุษย์อย่างไม่หยุดยั้ง ตรรกะทางความคิดเช่นนี้ของจีน จึงเกินกว่าการตีความว่าจีนกำลังแข่งขันเพื่อเอาชนะตะวันตก เพียงแต่ว่าบนเส้นทางของการขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายปลายทางนั้น ปรากฏมีการขัดขวางทุกวิถีทางจากกลุ่มประเทศตะวันตก จึงทำให้จีนต้องกำหนดยุทธศาสตร์ยุทธวิธี รับมือเป็นกรณีกรณีไป โดยไม่จำเป็นต้องละทิ้งเป้าหมายใหญ่ และอุดมการณ์ยาวไกลแต่ประการใด ไขคำจีน ปี่พิน มุ่งมั่นแข่งขันเอาชนะ
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อตัวแทน หรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่าน หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์